เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกของ brainrot เฮ้ย <laughs> ปลาทูน่าทำไมติดคำสาปแล้ว ไม่ทูน่าไม่ <laughs> โอ้โหทูน่าตาแดงฉ่ำมาเลย ไม่นะลาก่อนทูน่าเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Steal a Brainrot และใช่ครับผมไป ตอน 11โมงเช้าเที่ยงครับ เกือบเที่ยงแล้ว ในไลฟ์สดผมบอกว่า ตี 2:30นะตี 2:30ตอนประมาณตี 2ตี 2:40หรือว่าอะไรแค่ไม่กี่นาทีนะ ที่เราเนี่ยจะได้ร่วมกิจกรรม Sammy แล้วก็จะได้ OG Skibidi OG ช้าง OG เหมียวนะครับของฟรี แต่ลาบ นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นคลิปแบบนี้ เอาล่ะวันนี้นะครับ เรามี New Year Machine เนี่ยอะไร <laughs> แล้วก็มีเจ้านก Quantity ครับทุกคน เป็นนกหลากสีใส่เสื้อหลากสาย โอ้โห เขียวแดงชมพูเหลืองไม่มีชมพูโทษ <laughs> มีเป็นสีโทนแบบโทนจี๊ดจี๊ดนี่ครับ โอ้โห แบบเป็นแม่สีซะส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นแดงเหลืองฟ้า แดงเหลืองน้ำเงินนี่คือแม่สีทั้งหมดเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของสีเขียวนี่น่าจะเผลอ สีเหลืองผสมกับไม่ใช่สิ สีเขียวนี่ต้องเอาผสมอะไรผสมกับอะไรนะทุกคน <laughs> แชทช่วยที สีแดงผสมกับสีฟ้าเป็นสีม่วง สีเหลืองผสมสีฟ้าเป็นสีเขียวใช่ไหม ว้าว มีสี่สีเนี่ยครับสำหรับเจ้านกแก้วตัวนี้ น่ารักเชียว ขายได้กี่บาท <laughs> อันนี้เล่น Steal a Brainrot นี่รู้เลยนะว่าเล่นเพราะอะไร เล่นเพราะการประมูลล้วนๆ <laughs> เกมประมูลได้ ยิ่งแบบตัวแบบหายากๆเนี่ยอุ้ย easy money อ่ะ easy money <laughs> รวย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 เนี่ยทุกคนจะได้เอาไปเป็นประมูลเล่นๆนะ นะ กี่บาทตัวนี้ ผมว่าน่าจะ 15 บาท เอาละนอกจากเจ้าตัวนกแก้วหลากสีมีหลากสาย มีอะไรตรงนี้มีพลุอยู่ มีเวลานับเขาดาว เอาละเที่ยงคืนนี้คืออะไร เที่ยงคืนนี้กำลังจะระเบิดหรือเปล่า New Year Machine มันจะ Machine New Year แค่ไหนเชียว เอาล่ะวันนี้เรามีตัวเยอะมากนะครับ ที่เตรียมมาไว้นี่แหละ <laughs> เตรียมไว้แต่ตาลาลา ตาลาลาเม็ดเขาเรียกว่าตาลาลาสายสืบ ตาลาลานักสืบ <laughs> มันพอไม่ได้โอเคมีบ้าน 255 ล้านอยู่ทุกคนนะครับอ่ะ ลองเอาไปใส่ดู ใน New Year Machine จะได้อะไรนะครับวันนี้ ซึ่งมีราคาหรือเปล่า <laughs> พอแล้ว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 โอ้โห อันนี้ก็จะประมูลอย่างเดียวเลยนะครับอะไรคุณต้องการที่จะใส่มันเข้าไปใช่ไหม Secret Brainrot เนี่ย in the machine yes sir เอ้า อะไรคุณต้องการที่จะใส่มันเข้าไปใช่ไหม Secret Brainrot เนี่ย in the machine yes sir หายเลยทีนี้ ขอบใจมากบ้านผมหายไปแล้ว255 ล้าน เอาล่ะผมเกลียดเกมนี้ <laughs> ทำไมพี่ไม่บอกก่อน เมื่อโอ้ <laughs> เฮ้ยผมก็อ่านภาษาอังกฤษแล้วดิเมื่อกี้ อ่ะเอาหมู26มา
Svinina Bombardino.
<laughs> เมื่อกี้ผมก็อ่านแล้วนี่ ไอ้ตัวอะไร ตัวอะไรทุกคน ล็อกโก้ดิสโก้ว้าวขอได้ไหม <laughs> ขอแบบ ติด26วันปีใหม่ได้ไหมครับ โอ้ไม่มีอ่ะโอ้มีแต่ปือปาตติม ปือปาตติมเฮ้ยโอ้ <laughs> ติดแล้ว เย้4 ล้านเลยนะทุกคนประมาณคูณ3 3.5 โดยประมาณนะฮะ เมื่อกี้ผมก็อ่านแล้วนี่เฮ้ย พอเลยแป๊บนึงหยุดจุดพูดเดี๋ยวนี้ มันบอกว่าคุณต้องการที่จะใส่เข้าไปในดิสโก้ใช่ไหมก็ <laughs> ปกติมันก็ใส่ แล้วก็ต้องกบเก็บให้ครบ4ตัว แล้วค่อยอันนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้เกม <laughs> คุ้มมากพี่255 ล้านแลกกับ4 ล้าน โอ้โห GG เกมดี good game ครับ <laughs> good game โย่ โอ้ยตัวอะไรอ่ะทำไมมัน เมื่อกี้ก็คือมันก็มีแล้วนะทุกคนที่มีประตูติดคำสาปแล้วนี่มันติดคำสาปได้ไงอ่ะทุกคน แล้วนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> มี Secret Lucky Box แบบคำสาปแล้วก็มี Curse Slap หมัดคำสาปภายใน3 2 1อ่ะแบมได้อะไรเนี่ยแบม ผมขอ Secret Lucky Box แบบคำสาปหนึ่งแบม แบมแบมเฮ้ย <laughs> ขอต้อนรับปีใหม่เลยเฮ้ยปีใหม่ ปีใหม่ โอ้ หมดกันหมดเวรหมดกรรมแล้วตอนนี้ <laughs> บ้านลาก่อน บ้านโอ้ <laughs> และก็อันนี้ครับมาสรุปติดต่อแบบน้ำตาไหล บ้านราคาแพงของเรา <laughs> ผมเขียนเกมนี้ เขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้คือเจ้า อ๋อมันคือแบบ มันคือเครื่องเกมอ่ะทุกคน เหมือนเครื่องเกมครับ machine เครื่องเกม machine ครับเรียกว่าเครื่องเกม machine นะทุกคน <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเรียกเขาว่าอะไรนะฮะเครื่องเกม machine ทุกคนโอ้คิดถึงสมัยก่อนเลย แต่แสงเสียงนี่ นี่ไป <laughs> ปิดไปเลย นี่มันคือตู้เกมเมื่อยุคสมัยแบบ 90 ทุกคน นะครับ โอ้โห คิดถึงมากยุค 90 มากนะครับ อันนี้คือเป็นตู้เกมที่เราหยอดเหรียญนะทุกคนนะ หรือว่าบางร้านเนี่ยเขาก็จะเช่านะให้เช่า นะครับ10 บาทอะไรก็ว่านไปนะฮะ คือคิดถึง มากเลยอะดูโหแล้วทำมาเหมือนด้วยแล้วไฮเทคแบบนี้เท่ชะมัดเลยนะครับข้างในจะมีอะไรมีมือหรอ ก็คือเป็นอะไรเป็นตู้สุ่มมือหรือเปล่าหรือว่าเอามือไปแลกผมมีมือเยอะเลยครับทุกคนมีมือกาแล็กซี่ด้วยเอาไปแลกไปเอาบ้านผมกลับมาด้วยเฮ้ย255 ล้านเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหเกมดีอีสปอร์ตจริงๆครับอันนี้ จะหมดตอนไหนอะ หมดยัง หมดแล้วครับอ้อหมดแล้วแต่ว่า เหลือแค่คำสาป อ๋อก็คือเมื่อกี้ผมใส่ตอนเที่ยงพอดีครับอ๋อมันก็เลยมีคำสาปด้วยอ๋อ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราเอาเจ้า นี่ฮอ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 ซาฮูเอาใส่อีกทีหนึ่ง4 นาทีครับรอบหนึ่งให้เสียทีผมขอแบบคำสาปคำสาป คำสาปบวกกับ อุ้ย mythical โอ้สีแดงแป๊ดทั้งคู่ครับอันนี้เอาตีอะไรเนี่ยอ๋อ3 2 1เขาดาวครับโอ้ตุ้มตุ้มอ๋อ <laughs> นี่มัน โยตัวอะไรนี้น้องบ่าวตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ไม่ติดคำสาปผมอยากให้เขาติดคำสาปกับ26กันทุกคนเป็น mutation ใหม่ทั้ง2อันน่ะมันสวยดีนะครับเรียกได้ว่าแบบอะไรใหม่ๆก็คือเราได้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมได้ไหมติดได้ไหมทั้งคู่เลยเอามาเนี่ยเอามาเนี่ยโอ้ยบ้านเต็มบ้านเต็มเป็นไม่ได้ไงเนี่ยทุกคนลาก่อนนะอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าวเกมโอ <laughs> เกมดีอีสปอร์ตผมรักเกมนี้ที่สุดครับผม ชีวิต <laughs> บทชีวิต เอาตัวอะไรไปใส่ต่อเดียทุกคนผมต้องเสียสละน้องยึกหยุยตัวนึงอ่ะลาก่อนยึกหยุย โอเค2 1ท่วมเรียบร้อยโอ้โหจะหมด คำสาปสีแดงมา แต่ไม่เห็นมีตัวไหนติดคำสาปสักตัวเดียวเลย อะไรเนี่ย <laughs> อ๋อทุกคนในนี้คืออะไรอะทุกคนทำไมเขาชาร์จถึง 29% แล้วอะเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อผมรู้แล้วก็คือการที่เขาจะเล่นอีเวนต์ได้คือเขาต้องเต็มร้อย อ๋อ <laughs> เป็นงี้นี่เองเป็นงี้นี่เอง อะไรเนี่ยโท เมื่อกี้มีคนติดคำสาปครับเนี่ย ให้เขาติด67ได้ไหมไม่ใช่67 27 26สิใช่ไหมปีนี้คือปี2026ก็คือถ้าสมมติเป็น secret ตัวธรรมดาเนี่ย ไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องใส่หลายตัว งั้นลาก่อนนะเจ้าซานต้า ลาก่อน รอบที่3ดูสิจะมีอะไรไหมอุ้ยอันนี้ติด26ได้ไหม นะครับจะได้สวยๆเลย mutation ใหม่ทั้งคู่3 2 1ทุ่มมาครับทุ่งทุ่งทุ่งซาหุ ยอ <laughs> ไอ้สวย นี่แหละนี่แหละผมไม่อยากให้ติดโกอ่ะนี่แหละสวยเลยoriginal เขาเป็นแบบนี้เองผมมีแล้วนะครับตัวหนึ่งนะฮะทุกคน นี่ตัวนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นสีทองปุ๊บดูไม่ออกเลยอะแบบไม่ค่อยสวยผมชอบแบบนี้มากกว่าเนี่ยทุกคนเห็นไหมสวยมากแต่ว่าอยากให้ติดคำสาปเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าติดคำสาปเนี่ยจะน่าจะเท่น่าดูเลยโอเคตอนนี้ก็ต้องรออีก4นาทีนะครับรอบหนึ่ง ถ้ารอเสร็จก็เอาตัวมาใส่ต่อได้ โอ้หมดแล้ว เย้ โอ้โหคำสาปยังไม่หายนะเอาละน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับของผมตัวนี้ 3 ล้านพอไหม พอโอ้ ตัวนี้พออยู่ทุกคน โอเคประมาณ3 ล้าน4 ล้านนี่กำลังพอนะครับเขาดาว8 7 6 5 4 3 2 1มาเลยตุ้มตุ้มขอคำสาปติดคำสาปได้ไหมคำสาป คำอะไร <laughs> ตัวอะไรเนี่ย <laughs> คิดถึงกุ้งเลยเนี่ย26เดี๋ยวติด26ด้วยเมื่อกี้ติด26ด้วยครับโอ้ ยตัวสวยตัวสวย โอ้ไม่ติดคำสาปสีก็คือ original บวก26อันนี้สวยกว่าติดคำสาปอีกเอาเลยเอาเลยแค่นี้พอ
Tutini Shrimpini.
โย่ชื่ออะไรนะ ตูตินี่ชิมปินี่ <laughs> ก็คือเป็นกุ้งนั่นแหละกุ้งรวมกับหอยทาก what <laughs> นี่อะไรเนี่ยพี่ <laughs> กุ้งกับหอยทากรวมกันได้ไงเนี่ยโอ้โหกลายเป็นแบบนี้ครับ โอเคน่าจะได้อีกสักรอบมั้ง เราจะเอาเจ้าตัวดิสโก้อะเนี่ยตัวเนี้ยที่ติดเยอะๆอะมันสีทองมันไม่ค่อยสวยอะทุกคน ดูดิ มันมองอะไรไม่เห็นเลยมันเป็นแค่สีเหลืองๆนึกว่าตัวไม่เก่งอะดู <laughs> ตัวแบบอ่อนดอยมากอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือเทพเนี่ยเทพมากแล้วโอเค2นาทีตัวสุดท้ายครับทุกคนโอเค5 4 3ให้มี Sammy ข้างบนด้วย <laughs> ลืมสังเกตบรรยากาศเลยทุกคน หมดแล้วพรูลาก่อน เอานี่ไปใส่ตัวเขาเองได้ครับพอดีเป๊ะอุ้ยรอบนี้เอาเหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนเดิมครับมีนิวเคลียร์ตรงนี้นะครับมีอะไรอะตุงตุงตุงซาฮู <laughs> เป็นป้ายเมนบอร์ดแล้วก็มีรถนะครับมีรถให้เธอขี่อย่าโกรธไปเลยนะคนดีพี่มีรถดีให้เธอกิน2026ครับตรงนี้แล้วก็จะมีน้อง Sammy นะครับนี่ตรงนี้ แล้วก็นี่ <laughs> ตาลาเลโอตาลาลาปิปิกิวีก็มีนะครับทุกคนอ๋อแล้วก็ <laughs> ได้ตัวเขาเองอีกรอบหนึ่งเอาล่ะเราไปข้างนอกได้ไหม <laughs> ผมขออนุญาตไปบินข้างนอกได้หรือเปล่าน่าจะผมว่าน่าจะบินได้นะทุกคนนะผมว่านะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะทุกคนนะอ๋ออย่างนี้ดีกว่าทุกคนอยากเข้ามางั้นเดี๋ยวผมจะเปิดอ่ะผมเปิดนะสำหรับใครที่เป็นเพื่อนผมนะ <laughs> เมื่อกี้เห็นขวาบนแบบทักมาเยอะเลยเนี่ยผมโอ้น้องกาย2น้องกายเข้ามาได้เลยน้องกายกดเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้คือเปิดให้เพื่อนเข้าแล้วเฮ้ยได้แล้ว <laughs> มาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ <laughs> ติดแล้วคือไม่ต้องกดแล้วกดเลยอะทุกคนแต่ว่าหลุดออกมาแล้วแล้วก็ตายด้วยตายด้วยไหมทุกคนตายแล้วมีใครสามารถบินออกข้างนอกได้ไหม <laughs> มีคนทำได้ไหมโอเคได้แล้วได้แล้วทุกคนติดแล้ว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 ครับ <laughs> อ๋อมันต้องเป็นฝั่งนี้ฝั่งที่คนเดินออกมา มา หนึ่ง สองสาม เนี่ยได้แล้วทุกคนโอ้โหแต่ว่าตายก่อนหนึ่ง สอง สาม ได้แล้ว <laughs> ในที่สุดทุกคนนี่พลัง power of FC <laughs> มีคนช่วย เหลืออยู่ เนี่ยได้เลยครับมาครับผม ได้เวลาเดินชมงาน <laughs> เราอยู่ข้างนอกครับตอนนี้ โอ้โหในที่สุดก็ทำบั๊กนี้ได้สักทีมันแก้ทำยากขึ้นมากนะครับทุกคนหนึ่ง ตัวได้อะไรมาเอาไปเลยนะครับพี่จ๋าออกเป็นตัวเดิมใช่ไหม <laughs> เป็นตัวเดิมอีกแล้วน่าจะอีกตัวหนึ่งนะทุกคนนะที่จะเป็นกระต่ายนะครับเหมือนสปริงแท็บ นะครับ ยากน่าดูโอ้ทุกคนประมาณนี้ครับ ซึ่งข้างนอกเนี่ยเราจะเช็คนะครับตอนนี้มีเวลานะครับในการบินเล่นนะครับ4 นาทีนะฮะ <laughs> มีเวลาน้อยนิดแต่ว่าเราก็จะน่าจะดูครบนะครับทุกคนอย่างแรกเนี่ยอันนี้คือตึก2026ทุกคนว้าว <laughs> บินออกมาข้างนอกได้ไหม ลองดูนะทุกคนบินได้ครับนี่ข้างนอกข้างนอกนี้ก็เป็นแค่สีดำแล้วนี่ฮะแล้วก็ <laughs> ใครจะรีวิวข้างนอกเนี่ย <laughs> ผมเองนี่แหละนี่มีตึก26อยู่นะครับแล้วก็มีตึกต่างๆนะครับที่เป็นพอประกอบนะทุกคนนะก็ข้างในก็ไม่มีอะไรข้างในก็โล่งๆเลยนะครับโอเคเหลืออีก2 นาทีทุกคนเหลืออีก2 นาที <laughs> ไม่ทันทุกอย่างประมาณนี้อันนี้ข้างในโล่งๆเหมือนกันเนาะโอเค2 นาทีต้องทัน26เหมือนกัน26เหมือนกันอันนี้ตึกสีแดงว้าวไม่มีอะไรเหมือนกันไม่มี Easter egg นะครับไม่มี Easter egg นะครับมี Easter egg อะไรไหม Easter egg อะไรไหมไม่มีครับไม่มีอันนี้คือตึกข้างหน้าเรียบร้อยนะครับนี่เป็นหอนาฬิกานะครับทุกคนแล้วก็มี26โอ้เต็มไปหมดเลยตรงนี้ในรูปบนยักษ์บนยักษ์บนยักษ์มีอะไรไหมข้างบนนี้มีอะไรไหมไม่มีครับเหลือเวลาแค่2 นาทีโอเคหา Easter egg ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยทุกคน โอเคอันนี้ข้างบนข้างล่างไม่มี ข้างบนข้างล่างไม่มีอะไรเลยในบ้าน โอเคเหลือนาทีสุดท้าย โอเคประมาณนี้โอ้ได้รู้นะครับว่าข้างนอกไม่มีอะไรเลยเนี่ย ป้าย Sammy ก็ไปไม่ได้นะโอเคแล้วถ้าสมมุติเรายืนบน map ได้ไหมฟิว เฮ้ยได้ <laughs> ยืนบน map ได้ครับทุกคน ว้าว เอาตกเฉยเลยตก map <laughs> โดนตก map ครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตนี้นี่ทุกคนประชากรคุณภาพ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาช่วยกันจนผมออกนอก map ได้แล้วโอเคงั้นเราเจอใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับ